โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Grakk อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่าคิมมี่นั่นเองนะครับ ก็มี เอฟ ซี ช่องผมหลายๆคนเนี่ยอยากที่จะดูการเดินเกมของฮีโร่สายแท้งตัวนี้มากๆเลยนะครับ ว่าเขามีเทคนิคการเล่นยังไงให้ทีมเล่นง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเทคนิคการดึงให้แม่นนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าคิมมี่เนี่ยเล่น Grakk ไปทั้งหมดกี่เกมนะครับ เล่นไปทั้งหมด สองพันสองร้อยสิบแปด เกมอัตราชนะ ห้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เกมอัตราชนะ หกสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มากันในตี้ห้าเม็ดส้มเลยนะครับผม โอ้โห สวยงามนะครับ หล่อเท่จัดเลย ส่วนเรื่องรูนะครับผมก็จะขึ้นไว้ให้นะครับ แล้วก็ไอเทมด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูพร้อมๆกันในเกมนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Top Serve ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบาย skill คร่าวๆของตัว Grakk กันนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการสร้างความเสียหายเวท แล้วก็ slow ศัตรูพร้อมกับใบศัตรูด้วยนะครับ skill ที่สองเนี่ยก็คือเป็นการดึงนะดึงศัตรูเนี่ยเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับ skill ที่สามเนี่ยเป็นการดูดนะครับ ดูดฮีโร่ศัตรูประมาณนี้นะครับผม เกี่ยวกับ skill ของ Grakk นั่นเองนะครับ แล้วดึงอิกกี้มาช็อตนี้ ไม่น่าได้นะครับ ก็รีกันไปเนาะนี่เขาก็มาช่วยตูเลนฟาร์มนะครับ เพราะว่าตัวตูเลนต้นเกมเนี่ยฟาร์มช้ามากๆเลยเนาะเขาเล่น roam เขาก็จะเดินมาเช็คพุ่มให้เพื่อนก่อนเนาะครับอ่าดึงขู่นะช็อตนี้ดึงขู่อืมแล้วเจอเทนด้วยนะครับเกมนี้ เห็น main Grakk หลายๆคนบอกผมมานะครับว่าไม่ค่อยถูกกับเทนสักเท่าไหร่นะโอ้ยโอ้โหเกือบโดนนะครับเมื่อกี้โหแล้วซุปผมว่าเขาน่าจะเข้ามาไถนะ เรียบร้อยครับผม ซุปโดน first นะครับ แล้วดูด เทน เรียบร้อยครับ double kill จากเซฟิล่านะครับ ก็มาเล่นกับ carry นะครับผม โหเหมือนว่าเลนบนจะเยอะนะ ป่าเขามาเติมนะครับ แล้วลาวิว ulti โดนเทนะ โอ้โห ช็อตนี้ ดูดสามนะครับ อย่างสวย เทนตายนะครับ นาคอสก็ตายนะครับผม โห คือจังหวะดูดนี่คือดีมากๆเลยนะครับ เอาแล้วดึงโดนซุปนะครับ เรียบร้อยครับผม จะไปเล่นบนต่อด้วยนะครับ แล้วทอนยังไง ช็อตนี้ดึงไป flicker ดูด ไม่น่ารอดนะครับ เรียบร้อย แล้วเทน flicker ไถว่าวนะครับเมื่อกี้ ยังไงดึงไป โดนเทนะครับ เรียบร้อยครับ ถือว่าแม่นอยู่นะคนนี้ แล้วดูด อื้อหือ แต่ก็ได้บัฟแดงมานะครับ รอดึงนะ แล้วดึงโดนเทนะครับผม กดล้างไป เซฟิล่าฟิกเข้าไปในป้อมเลยนะครับ ได้ไหม เทนตายนะครับผม เรียบร้อย ทอน เรียบร้อยครับ double kill จากเซฟิล่านะ อ่า เกมนี้ออกเป็นรองเท้าสองชิ้นเลยนะครับ เอาเรื่องนะ ได้ทั้งต้านทานเวทแล้วก็วิ่งไวด้วยนะครับ รองเท้าสองคู่นะ แล้วดึงโดนเทนนะครับ ตายไหม เรียบร้อยครับ เทนตาย โห เซฟิล่าเขาคิวยับยับเลยนะเกมนี้ Grakk นี่มีส่วนช่วยทุก fight ทุก kill เลยนะครับ เพื่อน kill สิบเอ็ด ตัวก็ได้ assist มา สิบเอ็ด ตัวเลยนะ โอ้ แล้ว flicker ดึงไม่โดนนะครับ ดูดขู่ ดูดขู่ ก็ดึงโดนบ้างไม่โดนบ้างก็ปนๆกันไปนะครับ ใครมันจะดึงโดนทุกรอบอะนะ แต่ที่สำคัญคือเขาทำให้ทีมเล่นง่ายนะครับ เกมนี้ เนี่ยเขามาโซนพุ่มให้เพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ให้ carry ตีป้อมนะ ถือว่าเป็น roam ที่ดีเลยนะครับ เช็คพุ่มให้เพื่อนนะ แล้วดึงโดนเทน ดูดไปหนึ่งช็อต เรียบร้อยครับผม ช็อตนี้ก็มาโซนให้เพื่อนนะครับ เพื่อนเอามังกรอยู่เนาะ แล้วก็น่าจะวิ่งไปกันบนคนเดียวด้วยนะครับ อ๋อ แล้วเจอนาคอสกับซุปนะ ยังไงครับ นาคอสน่าจะหนีไปแล้วนะ อ๋อ นาคอสอยู่นี่นะ ดึง อื้อหือ ไม่โดน แล้วซุป flicker ถ่ายนะ โอ้ ตัวเลนเขาคิวรัวๆเลยนะครับ เลนล่าง เทน flicker แล้วนะครับผมช็อตนี้ ยังไง ดูดไป เทน ตายนะครับ ก็ชิ้นต่อไป Shield of Loss นะครับ แล้วก็ต่อด้วย เอ่อ Mail of Pain นะ ฟิกเกอร์ดึง โอ้ โดนเอ็กกี้กดแข็งใส่นะครับ เรียบร้อยเลย <laughs> เกิดมาแล้วนะครับผม ถือว่าเดินเกมได้ดีอยู่นะครับ ทีมเล่นง่ายจัดเลยนะตอนนี้ สิบสี่ต่อหนึ่งคิวนะครับ สกอร์รวม ดักพุ่มนะ ซุปถ่ายแล้วนะครับ ช็อตนี้ยังไง ดูดไป โอ้โห ตายนะครับ เอาใหม่ได้ครับผม เกมยังไม่ขาดนะครับ ทำต้นเกมมาดีก็ตายไปก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรมากเนาะ แล้วจะลาดมังกรนะครับ ลาดได้ไหม ซุปไถ ดูด ดูดสองครับผม ช็อตนี้ เวเลสตายนะ ลาวิวยิงฟรีอยู่นะครับ โอ้โห หายไปสี่ตัวเลยนะครับ carry position การยืนค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม แล้วนาคอสก็ตายไปนะครับ เราจะไปจบป้อมเลนกลางนะครับผม โห เกมนี้ทูเลน quad kill เลยนะครับ สุดจัด ตีห้าเม็ดส้มนะครับ ไม่ธรรมดานะตีนี้ ต่อ combo กันค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผม แล้วก็จบบ้านนะครับผม ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Grakk อันดับหนึ่งนะครับผม ก็ถ้าใครอยากติดตามคิมมี่นะครับ มีช่องทาง TikTok นะครับ ช่องนี้เลยนะครับ สามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ มีไฮไลท์ของตัว Grakk อยู่นะครับผม ก็ถ้าใครอยากดูฮีโร่ตัวอื่นเนี่ย สามารถเม้นต์กันมาได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอื่นๆเนี่ยสามารถเม้นต์กันมาได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ